จันทัสสูปะนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปะนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทาวะลาหกาวสูนัง วาสะ โวเสโถ สักโกปาคะ ปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อทาคูสหภูเทวาชลามัคขิ สิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุมมาปุพ นิพาสิโนวรุณาสห ธรรมาจะอุอั อจุตาจะอเนชกาสุเลยาลุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาบันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขีทาปทุสิกาอาโคอาโคมโนปทุสิกาอาถาโคหะระโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกา กรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาคะ ขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักข นาสมาสทามัตตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา อัฏฐกาจะยสัสสิโน สัมพิต กาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอทาคูปะ ละนิมิ ตา ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเย จันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทังวะ อสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจาปุตตาอิทธิ มะโตสหสันนางกุมาโลติโสจะโสปาคัสมิติงวนัง สหัสพามโลกานังมหาพรหมาพิติ ทติอุปาปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปเจกาวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิ ภัสสะกันหหัสสะมันทิยัง เอถะคันนะหาถาพันทถะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโว มุนจิตถะโกจินัง อิติตัฏฐามหาเสโน กันหาเสนัง อเปสยิปานินาตาละมาหัจจสะรังกัตวานะเพ ระวังยถาปาวุสสะโกเมโคธานะยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตนาวาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลงสุตวา พุทธัสสะศาสนังวิตาลาเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุงสพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเต ชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังปฏิปูทะ เทสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจ จันจาสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังอุปัฏฐาลัสสะสังคโหอนาคุลาจากัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตากานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุนทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยา จะอริยสัจฉานะทัสนังนิพพานะ สัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติโออโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตา ทิสานิกัตวานะสัพพัทธมป ราชิตาสัพพัทธาโสถิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคะเตนะอิทัมปิ สุพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอะมตังปณีตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโธปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธัม ปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะ สัจจะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุกลาอัฏฐาสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตยัคขีเนยยาสุ คาตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุปยุตตามนัสสาทัพ เหนะมิกานิโนโคตมะสาสนัมหิเต ปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติถีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวจิตังเสยโย ยาจายังอิตาลา ปชาอัตตาทันตัสสะโปตัสสะนิจังสัญญาตา จาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหภมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุท เทนะเอถาตุมเหมาอนุ สะเวนะมาปรัมมะปรายะมาอิติกิริ ยะมา ปิตากสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อากาปะระวิ ปะระ ลิวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภ พะรูปตายะมา สมโนโนคลุยะธาตุเมเหอัตตานาวะชาเนยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเห ปะชะเทยาถายะถาตุเมอัตตานาวะจาเยนาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปะ สัน สัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปาณียสูตร อุปาณียติชีวิ ตามัปปะมายุงชลูปนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยัง <coughs> มรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวะหานิอุปาณียติชีวิตามัปปะมายังชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปาชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังมะ สังยะโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจติธัมมจารีสเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสามโควิสุทธิยาสเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกัง พะหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวะนานิจาอารามาลุขะเจตยานิมนุสสาพยาตัจจิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจาพุทธัญจาธัมมจาสังฆัญจาสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะกติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขุปาสมา สมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตนะรัตตคาถาอตีตังนานาวาคาเมยานะปะติกังเขอนาคตังยะถาติตัมปหินันตังอปัตตนัญจะอนาคตังปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทานานุปลูหเยอเชวานิจจ มาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังฆ รันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัททะ ภัทเทกรัต โตติสันโตอาจิคเตมุนีติ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชลังอนัตติตาพยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตามรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตาสัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวกัมมัสโกมิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายาธาภวิสามิเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตาพังเรามีความแก่ เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความ เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันตายังพลังหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพรามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกลนเตทะวิหารมันทะเลเท ราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานะปฏิอุปาสกาคาลาจาเทสานิคะมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปีทุกขสะกลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐ ยะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปีธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพรามเสปุญญสิ ธานิกัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะ มานา กาเยปิยาคุณบันตาจะมยหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอัญเยมัจจัน ตะเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปเจกาจตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจาปะปนตุเตสาสาติชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ